เทวดารีบมานั่งครับ มาดูครับคู่นี้ก็แดงนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชสวนฝ้ายเล็กนะครับ ที่บ้านสวนฝ้าย สมสะอาดครับอำเภอเดชอุดมนะครับ วันนี้ก็มีสวนฝ้ายเล็กนำทีมมา ส่วนน้ำเงินนี่จากสุขสมบูรณ์ครับ โปรโมเตอร์ขอน้ำด้วยนะครับ ให้กับทีมงานกรรมการด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานเครื่องเสียงด้วยนะครับ ทีมงานผู้ใหญ่หนูการครับ น้ำเงินนี่อยู่สุขสมบูรณ์นะครับ ตำบลกุดประทายครับ อำเภอเดชอุดมครับ เดชเจอเดชนะครับคู่นี้ นี่อยู่บ้านของป๋ากิจป๋าแอด บ้านสุขสมบูรณ์ครับ วันนี้ต้อนรับท่าน กำนันแป้นกำนันแป้นเห็นแล้วกำนันแป้น มานพจันทนพนี่กำนันแป้น น้องชายจาก ธนาคารพืชผลนะครับ ครูอินคำเจริญ ครูอินคำเจริญ อย่าลืมนะครับ
ต้อนรับท่านผู้เกียรติแฟนบัตรแฟนมวยของเราด้วยนะคะ
วันที่ 14 กรกฎาคมครูอินคำเจริญประสานคู่มวยด้วยที่บ้านดอนพิกุลนะครับ ให้กับทีมงานคุณอมรเทพ และก็ผู้ใหญ่ผู้ช่วยสนองนะครับหมอหมวนนะครับ วันที่ 5 พี่น้องก็พบกันที่ที่ว่าการอำเภอสำโรงนะครับโปรโมเตอร์พิจักรศรีธัญรัตน์ส่วนพรุ่งนี้พบกันที่ โดมใหญ่สนามกีฬาหนองแคนอบต.ขี้เหล็กอำเภอเมืองนะครับวรจักรหนองเม็กเสียแย้ม หนองเข่งครับโปรโมเตอร์ พรุ่งนี้พบกันนะครับ วันเสาร์นะครับ เอาแล้วก็อาจารย์ทีเด็ดเรียกมากลางเวที นี่คู่ต่อไปสองเทวดามานั่งรอแล้วนะ
ก็ ไล่เรียงไว้หลายคู่นะคะ ไปกับ10,000ถามพ่อแน่อาจารย์พ่อจะ เอาจากหยกเพราะว่าโคศกก็อยากสรุปนะคะ
อ้าวว่ายังไงอาจารย์ทีเด็ด
จะ 5หรือ3
ปากิจ
แล้วแต่หัวหน้ากันนะ
อ้าว5ก็ 5
ให้ลงตัวอ้าวโอเค2ก็2แต่5ยกนะคะคู่มวยหญิงคู่นี้อ๋อ 3แล้ว3เนาะ
อ้าว ส่วนไฟเล็กกำลังไล่คาถาอยู่
โอเค 3ก็3ค่ะแล้วแต่ท่านครับ
อ้าว 3 3 3อ้าวสรุปแล้ว3
สรุปแล้ว3ยกนะพี่น้องนะ ทุกคู่วันนี้ท่านผู้ใหญ่หนูการนี่บอกว่าต้องมีทุนการศึกษาทุกคู่ เสียพลครับต้อนรับครับหนึ่งในทีมงานผู้ประสานคู่มวย3ยก
อ้าว
มวยมันหลายว่าสันเสียพลว่าเอา3ยก3ยกมวยต้นกล้าเอา
คุณพลยัง สิงห์นะครับ
โอ้โหยกที่หนึ่งค่ะ เพชรชมพู่นี่แดงยิ้มหวานน้ำเงิน
คุณพลบอกว่า3 ยกก็พอ ยกเว้นคู่สำคัญสำคัญ มาเดินต่อ แดงนี่ดาวรุ่งดวงใหม่ความเก๋าอยู่ที่น้ำเงินนะครับ นี่หลานของคุณโอท็อป สจ.ต้นปราจีน จากบ้านสุขสมบูรณ์ครับ โอท็อปนี่มวยเก่งเลยนะครับ ค่าตัวหลายหมื่นนะตอนนี้ บ้านเดียวกับ ทางด้านป๋ากิจ นี่นักนำชัยนี่แหละ เอาแดงมาแดงมา
ฉลามขาวมา 2,000
คุณพลก็พูดมาด่วนแล้ว
3 ยกนะคนสวยนะ 10,000 เพชรชมพู่นี่แดงน้ำเงินยิ้มหวาน ยกที่หนึ่ง นี่คืออบต.หนองกุงการสูงอุบลราชธานีค่ะ ศึกมวยไทยต้านภัยยาเสพติด ท่านผู้ใหญ่หนูการแดงดีท่านรองนายกกำนันหายาท่านสทสำราญสุภโกศล
โอ้ดูครับเข่าเขา ใครจะดีกว่าตอนนี้ แม่แดงนี่เดชอุดมโซนทางทิศตะวันตกโน่น ส่วนน้ำเงินโซนทางทิศตะวันออกครับกุดประทาย โอ้โห แม่กระชากทีเดียวเลยครับ เอาดู เข่าใน เข่าในสามยก10,000แม่ ไม่ยอมกันแล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว เอาดูครับเข่า ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานแหม5 ยกก็หวานแต่3 ยกยกที่3จะหวานไหมแหมยกนี้แม่เข่านั้น โอ้ยเข่า แหมวันนี้ คู่นี้อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงแล้วอยู่ที่เข่าแล้ว ให้น้ำให้น้ำด่วน ตอนนี้ก็ทีมงานไอ้เจ้าโบท็อกนะครับ วันพรุ่งนี้พบกันนะครับพี่น้องครับที่ โดมใหญ่นะครับสนามกีฬาหนองแคนของอบต.ขี้เหล็กบ้านขี้เหล็กตำบลขี้เหล็กนะครับอำเภอเมืองครับ
บนเวทีนี่3ยกกัน10,000นะคะไปกลับเพชรชมพู่มวยเด็ดสวนไฟเล็กแดงน้ำเงินก็ยิ้มหวานสิทธิยอดเพชรส่วนคู่ต่อไปคู่3ลงตัวที่ 4,000 ลิงลมข้าวปุ้นบ่อวงศานะคะจะเจอกับ2เทวดาทีเด็ด หมู่9นะคะ 4,000 คู่4ก็ลงตัว 4,000 เช่นกันเพชรพันนาตานสุนมวยไทยเยี่ยมนะคะจะเจอกับเพชรอนาวิน สอการไฟฟ้าคู่4ไปกับ 4,000 ลงตัวกันละคู่5บิ๊กบาสอัศวินมือถือกระเด็นอุดมเล็ก สิทธิ์ครูเยือนมียอดก็ส่งนะคะคู่6เหนือมนุษย์สิทธิ์ผาแหวงจะเจอกับวงเพชรสิทธิ์เจพิษ คู่7ก็ไปที่ดังก้องฟ้ากรมวยไทยเจอกับเพชรน้องหมวยศิลปะหินบ้านเด่นนะคะคู่7 8ก็ฉลามขาวศักดิ์เสาธงนะคะเจอกับเพชรสถานสอการไฟฟ้า บนเวทีเดินออกก่อนค่ะยก2ยก2ของคู่10,000เพชรชมพู่แดงยิ้มหวานน้ำเงิน ต้อนรับแล้วก็เชิญชวนท่านผู้เกียรติที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะแฟนหมัดแฟนมวยค่ะให้กำลังใจโปรโมเตอร์ค่ะวันนี้ บอกเลยว่าสถานที่นี่รองรับนี่แฟนหมัดแฟนมวยไกลใกล้สบายใจนะคะ ในโหมดของยอดขวัญ ยก2
เอาละครับมาดูครับดูนะเอาสวนฝ้ายสวนฝ้าย เจอทีเก่า
เดชอุดมกับเดชอุดมครับแต่คนละบ้านค่ะ
ชัย เอา อาเรืองชัยหรือว่าสิทธิยอดเพชรนะครับ ในเครือเดียวกันเลยครับเอ็นดีทีมงานของอาจารย์โอทองนะครับ ยิ้มหวานเทพี เอายิ่งโดนยิ่งเจ็บล้มแล้วลุกได้ล้มแล้วก็ลุกได้ เอาละครับตอนนี้เนี่ยเข่าล้วนๆเอากระชากกระชากตี กระชากแล้วตี ใครจะตีหนักกว่าเอาใครจะใช้โต้มากกว่าเอาเท ยิ้มหวาน ดูครับล็อกในนี่ครับล็อกล่างครับนี่วิชาจิงซางจิงซางต้องล็อกเอวเอาเอฟทีมงานของ สวนฝ้ายเล็ก ทีบบนได้ครับนายเรืองชัยหรือว่าสิทธิยอดเพชร
ยกสอง10,000นะ นี่คู่มวยหญิงเพิ่งเป็นคู่ที่สองค่ะพี่น้องเพิ่งเป็นคู่ที่สอง
เอาละครับ เกมตีล็อกแน่นๆกระชากแขน โอ้ใครจับได้ดีกว่าก็ตีได้ดีกว่าครับ โอ้ เอาล้วนๆอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงแล้ว
พักก่อนจ้าสองยกผ่านไป
นี่อาจารย์เหลืองอุบลพุทธพิมพ์
เลยหนึ่งยกนะคะ
คุณประหยัดเจริญรอยนะครับ ทีมงานของไอ้เจ้าน้องแชมป์น้องแชมป์ คู่ที่3ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วนะครับลิงลมข้าวปุ้นกับ2เทวดาครับ คู่9ให้เป็นเพื่อไทยมวยเด็ดสวนไฟเล็กนะครับกับยอดไอคิวเกียรติคมสิงห์ครับคู่10ไปที่ชัดเจนสิทธิ์พ่อหน่อยกับลั่นข้าวปุ้นเจ๊นางสั่งลุยนะครับคู่9คู่10ตอนนี้ไล่เรียงไว้10คู่แล้วนะครับ คู่ต่อไปก็เป็นมวยชายนะครับ ลิงลมข้าวปุ้น2เทวดา เซียนคมบ้านลาดมาแล้วเซียนคมบ้านลาด ตอนนี้ก็ มาลุ้นกันยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายค่ะ10,000ทุนการศึกษาคู่มวยหญิงคู่นี้เพชรชมพู่แดงยิ้มหวานน้ำเงิน
ยกนี้ก็ ออกไปเล่นนอกแล้ว ปล่อยให้ทางด้านมุมแดงไล่ตีเข่า ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน เพชรชมพู่ เพชรชมพู่ เพชรชมพู่เอาขยับขยับขยับตีไปเรื่อย เสียงแคนเสียงกลองมาแล้ว อาจารย์บรุณศักดิ์ก็อยู่ข้างหลังนะอาจารย์บรุณศักดิ์ แลกเข่าแลกเข่าอยู่
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
เวลายังมี สายลูกขยันตอนนี้ แม่ ลูกขยัน โอ้ ลูกขยันของ เพชรชมพู่ เอาละครับแจกจ่ายให้กันเรียบร้อยครับมาผลอย่างเป็นทางการแป๊บเดียว ผมมีเลขาการเพียรมาลาครองครับพันทางอากาศเอกเทวินพรหมมา วรกิจจันทราพรครับตอบสุดท้าย ไปที่สุขสมบูรณ์ครับจุดประทาย
โอ้ ยินดีด้วยค่ะ ยิ้มหวาน
ทีมงาน ศิษย์ยอดเพชรหรือว่านักเรียนชัยนะครับ